Hroyrang มานั่งเล่า ยินดีต้อนรับสู่ Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ ยึดตำแหน่งประธานสภาเป็นตัวประกัน แล้วโยนวลีกินรวบให้เพื่อนไป เรื่องราวจะเป็นยังไง
Okay.
ผมลุงศักดิ์ครับ ผมหอยครับเราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง
หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆสำหรับศึกชิงตำแหน่งประธานสภา ผู้แทนราษฎรระหว่างสองพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกล
Okay.
ซึ่งก็ยังสรุปไม่ได้ว่าใครจะเอาตำแหน่งนี้ไปครองก้าวไกลตำแหน่งประธานสภาก็ยังไม่ได้ แต่ได้ตำแหน่งกินรวบไปแล้วเพื่อไทยจัดให้ เรื่องนี้เป็นที่กังวลว่าเรื่องราวมันจะบานปลายลุกลามใหญ่โตไปหรือเปล่าวะลุง เลือกนายกก็ยังไม่ได้เลือกกกตก็ยังไม่ได้รับรองผล แล้วทำไมเก้าอี้ประธานสภามันถึงสำคัญนักหนาตอนเนี้ยหลายคนก็สงสัยทำไมตำแหน่งประธานสภามันสำคัญกว่าทุกการเลือกตั้งที่ผ่านมา เรานักวิชาการผู้เป็นห่วงประเทศแนะทางออกมีอยู่สามทาง โดยอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลได้เสนอทางออกเอาไว้ ทางออกแรกก้าวไกลยอมเพื่อไทย ทางออกที่สองเพื่อไทยยอมก้าวไกล ทางออกที่สามเอาพรรคคนกลางได้ไหม พร้อมกับเสนอนายวันมูฮัมหมัดนอมทาแห่งพรรคประชาชาติ อาจารย์ปริญญาบอกว่าอย่าทะเลาะกันเลย สองลุงที่รออยู่เนี่ยอาจจะข้าบไปรับประธานได้ คนที่คุณรู้ว่าใครใช่ไหมลุง ถ้าสมมติว่าตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกล ถ้าตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคก้าวไกล ซึ่งทางพรรคก้าวไกลได้แสดงเจตนารมณ์เอาไว้อย่างชัดเจน อันดับแรกเลยพรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมาก ความจำเป็นอันดับที่สองก็คือเหตุผลที่เขาต้องการตำแหน่งประธานสภา เพราะมีกฎหมายที่ประชาชนเสนอมาพออยู่ที่ผ่านมามีกฎหมายที่รอเสนออยู่ สี่ร้อย กว่าฉบับต้องตกไป เพราะรัฐบาลที่ผ่านมาไม่มีการเสนอเข้าไป นอกจากเสนอกฎหมายเข้าไปให้สภามีการพิจารณากันโดยด่วน และจะได้เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว และทำอย่างชัดเจน อันดับสามเสนอแนวทางให้สภาโปร่งใสตรวจสอบได้ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงต้องการตำแหน่งประธานรัฐสภา ซึ่งก็มีคนสนับสนุนแนวคิดของพรรคก้าวไกลโดยคุณอุทัยพิมพ์ใจชนและคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุล จากที่พรรคเพื่อไทยวาดภาพว่าประธานสภาต้องมีพรรษามากๆ คุณอุทัยพิมพ์ใจชนบอกว่าไม่จำเป็น เพราะคุณอุทัยอายุ สามสิบแปด ก็เป็นประธานสภาแล้ว เพราะเอาคนหนุ่มมาก็เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ เพราะมันมีเลขาสภาจัดการให้ คุณอุทัยได้ทิ้งท้ายไว้ว่าพรรคที่ได้คะแนนเสียงข้างมากอันดับหนึ่งควรจะได้ตำแหน่งนี้ไป และคุณสมศักดิ์ปริศนานันทกุลที่เคยเป็นอดีตรองประธานสภา ก็แสดงความเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน บอกว่าคนที่เป็นประธานสภาไม่จำเป็นต้องมีพรรษามากๆ ก็ได้ เพราะในสภาเวลานั่งบัลลังก์จะมีเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เลขาธิการวุฒิสภา เวลาติดขัดข้อกฎหมาย เขาจะยื่นเอกสารเกี่ยวกับกฎหมายข้อนั้นๆมาให้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงข้อนี้ดังนั้นอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ ฟังเพื่อไทยเป็นคนยกคุณอุทัยพิมพ์ใจชนขึ้นมาคนแรก อ้างว่า มีแค่สามเสียงยังเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรได้แต่โป๊ะแตกเพราะว่าท่านอายุสามสิบแปดก็เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ใช่ไอ้ฮอยอ้างบอกว่ามีสสแค่สามคนยังได้เป็นประธานสภาแล้วก็อายุสามสิบแปดคือน้ำลายตัวเองไหมล่ะคราวนี้เรื่องมันก็เลยม้วนกลับมาที่พรรคเพื่อไทยหาเรื่องเพื่อไทยก็เลยไม่พูดถึงคุณอุทัยพิมพ์ใจชนแล้วแล้วถ้าสมมติว่าตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาเป็นของเพื่อไทยคุณอดิศรเพียงเกตก็มีเหตุผลสนับสนุนแบบของเขาคุณอดิศรเพียงเกตได้บอกว่าถ้าได้คนของพรรคเพื่อไทยเป็นประธานสภาแล้วเนี่ยท่านก็จะได้ความอาวุโสที่ดูน่านับถือเพราะก้าวไกลได้ตำแหน่งนายกไปแล้วประธานสภานี่ก็ต้องให้พรรคเพื่อไทยก็เพราะแบ่งๆกันไปพรรคเพื่อไทยก็มีความจำเป็นแต่เออยังบอกไม่ถูกยังนึกไม่ได้รู้แต่ว่าแก่ๆอาวุโสน่ะใช้ได้แล้วก็เลยมอบตำแหน่งกินรวบให้กับพรรคก้าวไกลไปซะอย่ากินรวบก้าวไกลได้นายกไปแล้วประธานให้ฉันบ้างในสมองอดิศรเพียงเกตไอ้คิดเรื่องทำงานคิดแต่เรื่องกินกินรวบซะด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพรรคก้าวไกลจะมีอยู่คนหนึ่งหน้าตาเด็กๆถูกบูลลี่ตลอดก็คุณไอติมนี่แหละล่าสุดโดนคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดบอกว่าถ้าคุณไอติมเป็นประธานสภานะ เฮ้ยหอยแม่ เด็กแล้วไงวะถ้าคุณไอติมเป็นประธานสภาคุณอนุสรณ์บอกว่าสมมติว่าคุณไอติมนั่งบัลลังก์เป็นประธานสภาสมาชิกในสภาที่มีอายุอย่างคุณชูศักดิ์สิรินินอาจารย์ชัยสิรินิติเกษมอย่างนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอย่างนี้ต้องมาทำความเคารพมันจะไม่กระอักกระอ่วนใจหรือไงแต่ว่าประชาชนบอกไม่เป็นไรก็เลยเอาคลิปนี้มาให้ดูคุณอุ๊งอิ๊งกำลังพูดปราศัยอยู่นายแพทย์ชลน่านต้องผ่านทางนั้นยังก้มหัวโค้งให้อย่างดีนอบน้อมซะด้วยเห็นไหมคุณหมอยังทำได้เลยโค้งให้อุ๊งอิ๊งอย่างนี้ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าชินแล้ว <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นแม่ผ่านไปแล้วก้าวไกลเป็นประธานสภาเพื่อไทยเป็นประธานสภาแล้วแผนที่สามน่ะเป็นบุคคลจากพรรคที่สามซึ่งเป็นคนกลางอาจารย์ปริญญาเสนออาจารย์วันนอร์มูฮัมหมัดนวทาคนนี้วัยวุฒิคุณวุฒิเหมาะสมทุกประการเอาตามเนื้องานเหมาะสมสุดเพราะเคยเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วแต่ท่านวันนอร์มูฮัมหมัดนอมทาได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องเถียงกันเลยพรรคที่อันดับหนึ่งก็สามารถจะมีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรได้จะเถียงกันไปเพื่อท่านบอกว่าต้องเป็นพรรคก้าวไกลที่ได้สสอันดับหนึ่งเพราะเขาต้องฟอร์มรัฐบาลแล้วก็นโยบายของพรรคที่เป็นแกนนำต้องเป็นประธานสภาเพื่อการสะดวกในการดำเนินนโยบายของรัฐบาลส่วนพรรคอื่นเป็นแค่พรรคร่วมเป็นได้ก็แค่ตำแหน่งรองประธานสภานั่นแหละที่จริงแล้วนะ จากสายตาประชาชนก็เห็นพรรคก้าวไกลเขามีความพร้อมและมีเจตนาในการที่จะได้ตำแหน่งประธานสภาเพราะว่ามีข้อกฎหมายเตรียมเสนออย่างนั้นอย่างนี้เจตนาปรับสภาให้โปร่งใสด้วยลุงวิเคราะห์หน่อยสิใครจำเป็นที่จะได้ประธานสภามากกว่ากันพรรคก้าวไกลแสดงความชัดเจนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานสภาเจตนาในการทำงานสมบูรณ์แบบมีขั้นตอนในการผลักดันแก้ไขกฎหมายโน่นนั่นนี่แต่พรรคเพื่อไทยบอกว่าต้องแก่ให้น่านับถือที่สำคัญอ้างการเป็นประธานสภาของพรรคที่ไม่ได้อันดับหนึ่งในอดีตซึ่งเหตุการณ์นั้นมันเป็นเหตุการณ์ผิดปกติแต่มาอ้างให้เป็นเรื่องปกติแล้วแอบกินรวบเองโดยโยนวลีให้พรรคก้าวไกลเป็นคนกินรวบแบบหน้าด้านๆทั้งในสังคมทั่วไปและในโลกออนไลน์เขาบอกว่าพรรคก้าวไกลมีเหตุผลในการที่จะเป็นประธานรัฐสภามีบอกงานที่จะไปทำทำนู่นนั่นนี่ส่วนพรรคเพื่อไทยล่ะเป็นยังไงบ้าง <laughs> พรรคเพื่อไทยไม่มีเหตุผลบอกแต่ว่าแก่กว่ามีความสามารถมากกว่ามึงเอาอะไรมาวัดมีแก่พรรษาทางการเมืองมากกว่าแบบนี้มันไม่ใช่ความสามารถนะลุงเขาเรียกขี้โกงแบบหน้าด้านๆบอกเลยว่าพรรคเพื่อไทยเหมาะสมกว่าถ้าหน้าด้านเนี่ยเห็นอาจารย์วิษณุเครืองามมาลุงเขาบอกว่าต้องโหวตเลือกประธานสภาก่อนแล้วค่อยโหวตเลือกนายกต่อหลังจากนั้นดังนั้นการโหวตเลือกประธานสภาเกิดขึ้นก่อนคำนี้มีความหมายยังไงอะลุงไทม์ไลน์แบบนี้สำคัญเว้ยไอ้หอย เลือกประธานสภาก่อนก็คือตำแหน่งนั้นใครได้มาก็คือได้แน่นอนไปแล้ว ทั้งเพื่อไทยและก้าวไกลส่วนตำแหน่งนายกอะมันอยู่ในมือของสว ที่ผ่านมาการเมืองไทยมันมีความอำมหิตยิ่งนักซับซ้อนสับขั้วกันไปมาเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวเกิดกกตสอยคุณพิธาไปก่อนในเรื่องหุ้นไอทีวีถ้าเป็นแบบนี้คนที่กินรวบคือใครถ้าไม่ใช่พรรคเพื่อไทยสรุปแล้วพรรคเพื่อไทยได้ทั้งตำแหน่งนายกและก็ประธานสภาถ้าแบบนั้นแล้วพรรคก้าวไกลจะเหลืออะไรแต่พรรคเพื่อไทยเขานั่งยันยืนยันนอนยันนะลุงไปยังไงก็จะเสนอพิธาเป็นนายกออกครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งดำเนินการทุกอย่างให้ราบรื่นอ้าวไอ้หอยมองโลกสวยก็ได้เชื่อพรรคเพื่อไทย เชื่อตามคำยืนยันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ว่าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าจะให้คุณพิธาเป็นนายกก่อนแต่ความจริงที่เห็นเป็นยังไงหากความช่วยเหลือมันเป็นการบีบคั้นซะมากกว่าเอาอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าจะไปช่วยคุยกับสวให้ในความเป็นจริงช่วยคุยให้ให้ไม่ร่วมมือใช่ไหมคำว่าราบรื่นมันคืออะไรตอนนี้ความว่าราบรื่นคือเอาตำแหน่งประธานสภามาให้ก่อนแต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ความราบรื่นมันจะกลายเป็นความลื่นล้มของพรรคก้าวไกลสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ดูตามเนื้อผ้าและสถานการณ์แล้วพรรคเพื่อไทยสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเองทั้งกลุ่มเสื้อแดงที่ไปที่พรรคและการงอแงเรื่องประธานรัฐสภาข้อสงสัยเรื่องดีลต่างๆมันเลยขึ้นมาในสมองของทุกคนคุณโทนี่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการต่อรองและมีแผนซับซ้อนมากมายกลับบ้านเดือนกรกฎาแบบเงียบๆง่ายๆจริงหรือ ถ้ามองในแง่ร้ายประธานสภาคือตำแหน่งที่มีจริง ตรงนี้แหละที่พรรคเพื่อไทยจะแย่งตำแหน่งประธานสภาไปให้ได้ เพราะนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธากับ รัฐบาลที่พรรคก้าวไกลเป็นแกนนำอยู่อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงเลย คณะครม.ก็กลายเป็นครม.ทิพย์เพราะละครมวลชนเสื้อแดงที่ไปที่พรรคเขาอนุญาตให้พรรคเพื่อไทย ไปจับมือข้ามขั้วได้ เขาเล่นบทอย่างนั้นจริงๆ ใช่หรือไม่ เรื่องนี้ต้องติดตามกันต่อไปแล้วคลิปนี้ก็จบลง ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีจาก Hroyrang Studio โอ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 